สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามช่องบ่าวรุ่งตะวัน ชาแนลนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่จะรายงานตัวครับว่าชื่อบ่าวรุ่งตะวันนั้นมาจากไหนครับ ก็จะบรรยายเป็นภาษาท้องถิ่น กับมื้อนี้หลังจากเทข้าวตากแล้วนะครับพี่น้อง คิดอยากเฮ็ดคลิปแนะนำเจ้าของหลังจากที่ลองทดสอบได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาครับ ลองเฮ็ดคลิปเบิ่ง แต่ก็พี่น้องอาจจะบ่ทันรู้จัก เป็นหยังคือได้ชื่อว่าบ่าวรุ่งตะวันนะครับพี่น้อง อ่าก่อนหน้านั้นนะครับหลายปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะครับบ่าวรุ่งตะวันได้ติดตามโฆษกนักจัดรายการท่านหนึ่งไป ไปเรียนรู้ที่จะฝึกอบรมเป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนนะครับ ไปเป็นผู้ติดตามนำเพิ่นพออ่าติดตามไปแล้วครับไปเปิดเพลงเปิดซีดีให้เพิ่นนะครับอ่าแล้วก็แต่ว่าชื่อนี้ก็รุ่งตะวันใช้มาแต่โดนตั้งแต่เป็นผู้บ่าวส่ำน้อยนะครับตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้านะครับว่าสิใช้ชื่อนี้ล่ะนะครับรุ่งคือแปลว่าตอนเช้านะครับตะวันก็คือขีตะเว็นเนี่ยว่าไปสอดคล้องกับเสียงอ่าไปสอดคล้องกับชื่อเอาบุญนะครับเพิ่นตั้งชื่อเอาบุญว่ารุ่งอาทิตย์รุ่งคือยามมื้อเช้าเช้าวันอาทิตย์ดังนั้นก็เลยตั้งชื่อรุ่งตะวันหรือคือเช้าตะวันกำลังเริ่มขึ้นวันอาทิตย์อาทิตย์กับตะวันคล้ายๆกันก็เลยใส่ชื่อว่าบ่าวชื่อว่ารุ่งตะวันหลังจากที่ติดตามโฆษกนักจัดรายการท่านหนึ่งไปก็พอไปเปิดเพลงเปิดซีดีซอยเพิ่นไปเป็นอ่าเป็นหมู่เพิ่นไปจัดทำรายการเพิ่นอยากได้อ่าใบประกาศใบผู้ประกาศผู้ประกาศในกิจการโทรคมนาคม แม่นบ่ ผู้ประกาศในกิจการวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคม เป็นใบประกาศ ใบผู้ประกาศ ดังนั้นเขาก็ให้ไป ฝึกฝึกการพูดทักษะการพูดต่างๆ การดำเนินรายการนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการคือจัดทำ layout เคลื่อน layout คือ layout คือทำรายการ คือรายการที่จะต้อง นำเสนอ ในช่วงเวลาในห่วงในช่วงเวลา สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง คุณจะ มีการเปิด แผ่นโฆษณาประมาณจักนาทีเป็นการ ให้สาระกับพี่น้องคนฟังจักนาทีนะครับแล้วก็พร้อมทั้งมีสาระบันเทิงเว้าเรื่องเพลงเปิดเพลง นะครับพูดคุยทั้ง เสียงตามสายบ้างนะครับไปบริหารจัดการเขาก็จะมีแผนให้เฮา ได้จัด layer จัดรายการเพื่อที่จะดำเนินรายการตามแผนเฮาที่เฮาจัดวางไว้นะครับ บ่าวรุ่งตะวันก็เป็นผู้หนึ่งที่ไปซอยเปิดเพลงดีเจท่านนั้นนะครับ อ่าคือขออนุญาตที่จะ เอ่ยชื่อเพิ่นคือดีเจบ่าวเอ่อดีเจหนุ่มววนิชนะครับเป็นดีเจท่านแรกที่ผม ติดตามเพิ่นเป็นเป็นน้องชายนะครับ เป็นน้องชายที่ ก่อนหน้านั้นเป็น นามีไร่มีนาใกล้กันนะครับเพิ่นเป็นคนมักร้องรำทำเพลงนะครับ รู้จักมักนิสัยใจคอกันมา คนละบ้านแต่ว่ามานาใกล้กันก็เลยเฮ็ดให้รู้จักมักคุ้นกัน อ่าถูกใจถูกชะตาถูกนิสัยกันนะครับสำหรับบ่าวรุ่งตะวันกับ หนุ่มววนิชนะครับ เป็นโฆษกทาง วิทยุชุมชนแถวอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับเพิ่นก็ได้ไป เรียนรู้แล้วก็จัดทำรายการเฮ็ดให้พี่น้อง ได้รู้จักเพิ่นพอสมควรนะครับแล้วก็สมใจที่เพิ่นอยากเป็นผู้ประกาศ อยากเป็นนักจัดรายการเมื่อก่อนนั้นเพิ่นก็ ฟัง รายการวิทยุ ภูมิภาคเป็นภาค เอ เอ็ม นี่ก็หลายสถานีนะครับเลยเฮ็ดให้เพิ่นฝัน ที่จะอยากเป็นนักจัดรายการนะครับหนุ่มววนิช เพิ่นก็ ใช้ชีวิตตอนหนุ่มไปอยู่กับวงดนตรีหลายวงนำกัน มีความฝัน หลังจากที่มาอยู่บ้านแล้วก็ มา หน้าใกล้กันกับบ่าวรุ่งตะวันก็เลยมาชวนกัน ไปเป็นหมู่เพิ่นนะครับแรกๆพอไปเป็นหมู่เพิ่นแล้วหลายมื้อไป จัดรายการไป เปิดเพลงให้ เพิ่นก็พยายามสะกิดนะครับนั่งใกล้ๆกัน มันบ่มีภาพเนาะสะกิด เว้านำแหน่เว้าแหมเว้าแหมอยู่นั่นนะครับอยากให้บ่าวรุ่งตะวันได้สนทนานำก็แนวเราบ่ทันได้มีความสนใจว่าสิเป็นนักจัดรายการเนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้อ่ายังยังบ่กล้าตัดสินใจที่จะออกตัวว่าเป็นโฆษกนะครับแต่ตอนนั้นก็มีนามแฝงนามปากกาว่ารุ่งตะวันอยู่แล้วเป็นคนที่มักฟังเพลงลูกทุ่งไทยลูกทุ่งอีสานสมัยเป็นหนุ่มน้อยก็ฟังสยสยศรเพชรศรสุพรรณสดใสรุ่งโพธิ์ทองหรือสิเป็นเพลงยอดรักสลักใจลูกทุ่งไทยแถบนะครับดังๆช่วงนั้นหลายคนที่เฮ็ดให้ผมติดตามแล้วก็เฝ้าที่จะสังเกตเบิ่งอ่าการขับร้องเพลงบทเพลงต่างๆนะมันเรื่องราวใน สามสี่ ท่อนนั้นมันมันเป็นจั่งใดเรื่องราวเขานำเสนอจั่งใดก็เรียนรู้จากการฟังเพลงสายัณห์สัญญาก็มีครูเพลงหลายท่านที่ประพันธ์เพลงดังนะครับเฮ็ดให้ติดใจนะครับก็เลยฝึกหัดเขียนเพลงอ่ากลอนน้อยกลอนใหญ่เพลงลูกทุ่งไทยนะครับจนติดใจนะครับเลยเฮ็ดให้ถูกชะตากันไปอีกกับหนุ่มวอวานิชไปไสมันก็เอิ้นไปนำนะหลังจากไปยโสธรก็ไปมันไกลเลยบ่พากันไปก็เลยไปสตาร์ทที่อ่าอ่าคลื่นเลิฟเลิฟเรดิโอวิทยุทั้งวันทั้งคืนนะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ของเฮียเปิ้นนะครับตอนนั้นนะซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นอ่าเขาเอิ้นหยังล่ะบ่แม่นท่ารถทัวร์แต่ว่าเป็นจุดที่พักรถนะครับเป็นอู่รถทัวร์ที่เพิ่นเดินสายแถวมุกดาหารกรุงเทพนะครับของบริษัทหนึ่งนะครับตรงนั้นเมื่อก่อนเพิ่นเฮ็ดเป็นวิทยุทั้งวันทั้งคืนเลิฟเรดิโอ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งมีนักจัดรายการหลายท่านก็เป็นการรู้จักกันโดยอ่าส่วนตัวที่พยายามไปหาหาเพิ่นตอนสมัยแต่งเพลงแล้วก็อยากเป็นนักร้องนะครับแต่ก่อนอายุสิบแปด สิบเก้าก็อยากเนาะบาดนี้พอมามีโอกาสได้ว่างอีหลีพี้แล้วนะครับสี่สิบกว่าห้าสิบพี้จั่งได้จั่งได้มีเวลาไปมันก็บ่แม่นแล้วครับทุกๆอย่างก็เริ่มเหี่ยวไปแล้วครับเสียงเพลงก็เพี้ยนๆไปแล้วนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เขาว่าบ่าวรุ่งตะวันนะก็คือหลังจากที่หนุ่มวอวานิชชวนให้จัดให้เว้านำก็เริ่มนะครับที่จะ หัดเว้าเป็นโฆษกนะครับ เปิดรายการเปิดนั่นนี่ เปิดเพลงไปนำคุยไปนำรับโทรศัพท์ไปนำนะครับ โฆษณาไปนำก็เริ่มที่น่าสนใจ หลังจากหั้นก็มี สถานี วิทยุชุมชนของ ภายในอำเภอนิคมคำสร้อยเกิดขึ้นนะครับ แต่หันมาก็ ท่านผอ.เพิ่นก็ ตั้งสถานีขึ้นใหม่ก็บ่ทันมี เพิ่นก็เลยอ่าอ่าบอกว่าสิตั้งสถานีก็เฮ็ดเพื่อหมู่โตนั่นล่ะ ซุมโฆษกใหญ่เพิ่นนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ แบ่งเวลากันได้จัดฝึกหัดเว้าจัดทำรายการ แต่คานั้นมาก็มี คนรู้จักบ่าวรุ่งตะวันหลายขึ้นนะครับ ช่วงนั้นก็เป็นวิทยุชุมชน ในหมู่บ้านชุมชนเล็กๆนะครับ หมู่ที่หก ตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ แล้วก็มีให้ ให้อ่า อ่าเขาเอิ้นว่าแมวมองมาเบิ่งสถานี ทางอำเภอเลิงนกทาก็เริ่ม เริ่มสตาร์ทขึ้นคือกับบ้านอำเภอนิคมคำสร้อยมีก็มีเลิงนกทาก็มีสถานีขึ้นช่วงนั้นก็มีท่าน อ่าอยู่ทางลานโคขุนนะครับทางเลิงนกทาแล้วก็มีลานทางลานกระจกเพิ่นก็สตาร์ทขึ้น สองสถานีสามสถานีนะครับ ทางเรื่องเก่าก็เกิด อ่านิคมคำสร้อยก็เกิดขึ้นมาก็มีลามมาอีกก็คือ อ่าวิทยุชุมชนตำบลกกแดงนะครับแล้วก็มีชุมชนโนนเกษมนะครับ แล้วก็มี ขึ้นอีกบริเวณนิคมคำสร้อยหลาย โดยเฉพาะ Green Wave นะครับ Green Wave ก็เกิดขึ้นช่วงนั้นแต่ละสถานีเกิดขึ้นก็คือ นักจัดรายการบ่ทันมีนะครับก็เลยมาเอิ้นทีมงาน โฆษกทาง ชุมชน ศูนย์เรียนรู้สู่สู่ชุมชนในบ้านคำปะคาเนี่ยนะครับไป บ่าวรุ่งตะวันก็มีโอกาสได้ไปเปิดได้ไปเป็น โฆษก ทดสอบทดลองเสียงทดลองไมค์ให้เพิ่นนะครับคลื่น Green Wave คลื่นชุมชนโนนเกษมคลื่น วิทยุชุมชนตำบลกกแดงแล้วก็มาส่วนของ อ่าโอเคเรดิโอนะครับเพิ่นตั้งขึ้นใหม่ก็ได้ไปนะครับนั่นคือที่มาของ คำว่าบ่าวรุ่งตะวันที่มีช่องตอนนี้นะครับ ที่นี่ก็จะ อ่า เรื่องต่อไปที่จะ คุยก็คือเรื่องหลังจากที่มีชื่อว่าบ่าวรุ่งตะวันแล้วดีเจเป็นดีเจแล้ว ก็ใช้ชื่อในการแต่งเพลงประพันธ์เพลงเรื่อยๆมานะครับ ซึ่งก็บ่ทันได้รับ ความนิยมเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ยัง มักในเรื่องการที่จะต้องมาเขียนเรื่องขึ้นนะครับ เขียนเรื่องราวขึ้นมาปะติดปะต่อเป็นเรื่องราวแล้วก็เขียนบทให้มัน อ่า สอดคล้องให้มันเป็นบทกลอนนะครับ เป็นทำนองเสนาะ แล้วก็ใส่จังหวะให้เป็นบทเพลงนะครับ มันก็มีหลายเพลงที่นักร้องในเขตพื้นที่อำเภอนิคมแหน่ อำเภอใกล้เคียงได้รู้จักนะครับ นั่นก็คือเป็นจุดที่จุดหนึ่งหลังจากที่เป็นวิทย์ อ่า นักจัดรายการนำเขาเป็นโฆษกแล้วก็มี มีชื่อรุ่งตะวันในการประพันธ์เพลงหลายเพลงครับ โดยเฉพาะ อ่า ญาอ้ายแหลมเมืองมุกดานะครับ ได้เอาบทเพลงนี้ไปใส่ดนตรีได้ขับร้องหลายเพลงนำกันนะครับ แล้วก็มี อ่า เพิ่นชื่อจั่งใดน้อบาด อืม ทองคำนะครับ ทองคำศรีสุวรรณ เพิ่นใช้ชื่อนักร้องว่า ก็ ก็มีหลายนะครับ มีนักร้องเพิ่นเคยใช้ชื่อว่า อ่า อิหยังนั้น ทองคำศรีสุวรรณเนี่ย สายพิณนะครับ สายพิณ ทินมุกดาว่าซั่นบ่นะครับ แล้วก็มีเทื่อหนึ่งก็ได้ไปตั้งชื่อว่า อ่า เอกพลมนพินนะครับ อ่า มี ได้ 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 ได้ใส่ชื่อเอกพลมนพินอยู่ อันนั้นบ่แม่นเพลงของบ่าวรุ่งตะวันแต่ง ก็จะมีอยู่ ซึ่งเพิ่นแต่งแล้วเพิ่นก็ เอ้ย เพิ่นเอาไปร้องแล้วเพิ่นก็บ่ได้ อ่า ลง ลง ลงใน ในช่อง YouTube ให้พี่น้องได้ฟังนะครับ สำหรับมนพิน หรือ อ่า ทองคำ คุณทองคำนะครับ ก็เป็นที่ อ่า เสียดายนะครับ แต่ว่าก็มีที่เพิ่นร้องไว้ก็คือ มีเพลงประจำชุมชนบ้านหินลาดนะครับ ตำบลกกแดงนะ สองเพลงนะครับ ที่บ่าวรุ่งตะวันแต่งนะครับ โดยเพลงแรกนั้นก็เป็นสายพิณนะครับ ร้อง อ่า แล้วก็เพลงที่สองนี่จะเป็นบ่าวรุ่งตะวันไปร้องไกลไว้ บ่มีนักร้องก็เลยเอาเสียงนั้นไปเลยนะครับ ร้อง อ่า นำกันกับนักร้องในชุมชนตำบลกกแดง บ่าว บ่าวกึมนะ โฆษกนี่แหละ ไปซอยกันร้อง แล้วก็มีพี่น้องทาง อ่า บ้านภูแพงมา เอาไปขับร้อง สองสามเพลงนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นก็มี อ่า เสี่ยเพิ่นค้าเหล็กนะครับ อยู่ทางกรุงเทพ นามสกุลสีชมพู เพิ่นชื่อหยังเนาะ ประมวลสีชมพู เพิ่นเอาไปสามเพลงนะครับ ผมก็บ่ได้เฮ็ดราคาแพง เพิ่น เอ่อ ให้ค่าเอานำไปร้องนะครับ เพลงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ได้รับเป็น เป็นค่าประพันธ์เพลงนะครับ หลังจากนั้นมาครับ สำหรับพี่อ้ายไอ้แหลมเมืองมุกดา ก็ส่วนมากก็จะเป็นค่า อ่าเพิ่นเพิ่นจะบ่ได้อันนั้นลงทุนหลายเนาะนะครับ ผมคิดนำเพิ่นแค่เพลงละพันเนื่องจากว่า ต่างคนต่างอาศัยกัน เพิ่นก็เป็นนักร้องที่บ่ทันได้มีชื่อเสียงโด่งดังในในในส่วนของโซเชียลนะครับก็พอมีชื่อในเรื่องของอ่านักร้องหมอลำในชุมชนครับ ในอำเภอในจังหวัดที่คนรู้จัก ซึ่งเพิ่นก็พยายาม ตรงนั้นก็เลยเป็นนักร้องใหม่ก็เลย ขอให้มีนามผู้แต่งบ่าวรุ่งตะวันไปครับก็เอาส่ำนั้นนะครับก็มีหลายผลงานเพลงที่ยายแหลมเพิ่นเอาไปนะครับ คือที่มาคร่าวๆของคำว่าบ่าวรุ่งตะวันครับเป็นช่อง YouTube นะครับเป็นคลิปนี้ก็ใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยนะครับ สิบห้า สิบหกนาทีเพื่อที่จะแนะนำนะครับ แต่ว่าผมสิอ่าเป็นคอนเทนต์หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปต่อไป ผมจะเว้าเรื่องของเจตนารมณ์ที่ตั้งช่องนี้มานะครับ คลิปนี้คือการแนะนำโตสำหรับช่องบ่าวรุ่งตะวันชื่อมาแต่ไสเป็นหยังจั่งชื่อรุ่งตะวันนะครับกะสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ในเวลาสั้นๆนะครับ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปนี้เด้อครับ สวัสดีครับ